ตามสัญญานะคะได้บอกไว้กับทางสมาชิกสยามอมูเลตคอลเลคชันเมื่อวานนี้ว่าจะมาเล่าให้ฟังเรื่องของการมาคุยกับเอ่อ partner ไม่ใช่ partner คือเขาเป็น กลุ่ม tiktoker ที่ทางมช.เขาเชิญมานะคะมาให้ความรู้กับเด็กๆที่เข้าร่วมโครงการที่น้องโบนัสเข้าร่วมโครงการก็คือโครงการอะไรนะ Cross Border E-commerce นะคะโดย วิทยาลัยนานาชาตินวัตกรรมดิจิทัลมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะครั้งนี้ขึ้นมาก็คือมาปิดโครงการโดยที่น้องโบนัสนะคะก็ติดเข้ามาอยู่ในรอบของ Hackathon นะคะก็คือเป็นเก้าทีมสุดท้ายจากเดิมที่สมัครกันมาประมาณ ห้าหกสิบ ทีมใช่ไหมคะก็ผ่านเข้ามาถึงรอบสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้เขาก็จะมา final แล้วว่าเอ่อมาแข่งในรอบสุดท้ายก็ ยังไงก็ติดหนึ่งในเก้าเนาะจากจากห้าหกสิบทีมก็โอเคแล้วล่ะทีเนี้ยเมื่อวานนี้ก็เลยมีโอกาสนะคะก็ได้คุยกับทาง tiktoker ชาวไทยด้วยแล้วก็ชาวต่างชาติด้วยแล้วมีไอเดียจากคนจีนคือน้องเขาเป็นคนคุนหมิงนะคะคือเมื่อวานนี้พอคุยให้เขาฟังนะคะก็เปิดเว็บไซต์เปิดอะไรให้เขาเขาก็ขอเว็บไซต์อะไรไปแล้วเขาก็บอกว่าเอ่อน่าสนใจเพราะว่า อย่างที่เชอรี่เคยคุยอยู่คลิปนึงบอกว่าณวันนี้ แค่เพียงให้มี พระเครื่องใช่ไหมคะ เขาก็อาจจะเข้าไปในช่องทางต่างๆแต่เมื่อถึงวันหนึ่ง ซึ่งวันนั้นน่ะมันเข้ามาเร็วกว่าปกติด้วยโซเชียลเน็ตเวิร์กด้วยทุกๆอย่าง เมื่อวานนี้พอคุยกับเขาเขาก็บอกโอเคเขาเห็นข่าวเหมือนกันคือเขาไม่ได้รู้เรื่องนี้แต่เขาเห็นข่าวว่าคนจีนโดนหลอกคนจีนไปเช่าพระมาเมืองไทยเช่าพระอะไรอย่างเงี้ยมี amulet amulet ที่นู่น popular มากแล้วเขาก็มาคำนวณเงินอ่ะเช่าประมาณนี้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคนะแล้วเขาก็ถามรายละเอียดหลายๆอย่างแล้วเมื่อวานเนี้ย เอ่อพอคุยเสร็จเขาบอกว่าอย่างแรกเลยที่ เขาจะช่วยได้ และเขาสนใจและเขาคิดว่าเขาจะไปเผยแพร่เหมือนแบบแต่เขาขอเวลาคิดนะอันนี้เขายังไม่ได้เขายังไม่ได้ยืนยันว่าเขาจะช่วยทำหรือว่าจะมา partner กับเราไหมแต่เขาก็มองว่าอย่างแรกเลยอ่ะปัญหาที่เชอรี่พูดอ่ะเป็นปัญหาจริงๆที่เขาก็รู้สึกว่าเออมันเป็นปัญหาจริงๆว่าตอนเนี้ย คนจีนเช่าพระไทยโดยที่ไม่สามารถตรวจสอบได้ ก็มันก็จะมีเรื่องของการมาคืนพระมีเรื่องของโดนหลอกหลอกเรื่องเอ่อเป็นพระแท้แต่ว่ากลายเป็นไม่ใช่พระแท้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้เขาก็เลยถามวิธีการเช็คเชอรี่ก็ให้เขาดูว่าโอเคเราเช็คด้วยวิธีนี้นะใช้เครื่อง X-ray fluorescence ข้อดีของเราก็คือการใช้เครื่อง X-ray Fluorescence ของ Olympus เนี่ยพอเราพูดกับ Olympus เขาก็โอเคเขาเขาเข้าใจเขารู้จักแล้วก็มันเหมือนทุกอย่างมันมาจาก Database ที่เป็น Database ของเขาเรียกอะไร Database ระดับโลกก็คือไม่ว่าคุณจะตรวจที่เครื่องไหนก็ตามคุณก็จะได้ Database นี้และอย่างที่เชอรี่เคยเล่าให้ทุกคนฟังและพูดให้ฟังในความมั่นใจในการตรวจพระของเชอรี่ก็คือว่าในการตรวจพระด้วยความเราไม่รู้อะถ้าหากเราไปใช้วิธีการคือทุกเครื่องที่ตรวจก็จะมีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันนะคะ สิ่งที่เราต้องการที่สุดคืออะไร เพียงพอ เพียงพอที่จะยืนยันกันได้และเมื่อวานนี้พอคุยเขาบอกว่า โอเคเขาเขาเก็ตเขาสนใจและเขามองว่าอย่างแรกเลยอ่ะเขาอยากจะประชาสัมพันธ์ให้คนจีนน่ะรู้ ไปอยู่ในหมวดของ culture ก็คือเรื่องของวัฒนธรรมเขาบอกอยู่ดีๆเราจะไปพูดเรื่องอมูเลตที่เมืองจีนก็ยากเขาอาจจะไปพูดเรื่องของวัฒนธรรมแล้วเขาอยากจะไปแนะนำคนจีนให้รู้จักว่าตอนนี้ในเรื่องของ วัฒนธรรมไทยที่เกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับพระเครื่องเนี่ยคุณสามารถที่จะ มาดู มามา คือนวัตกรรมในประเทศไทยมันมาถึงจุดที่ว่าสามารถพิสูจน์ได้แล้วว่าพระเครื่ององค์นี้มีความเก่าไหมมีความถูกต้องหรือเปล่าโดยเว็บไซต์ที่ทำได้ตอนนี้คือเว็บของเรานี่คือสิ่งที่เขาบอกว่าเขาอยากจะถ่ายทอดไปในภาพนี้และเขาเองเขาคิดว่าเรื่องนี้เขาก็คงจะไม่ได้ทำคนเดียวเขาก็จะไปชวน tiktoker ที่เมืองจีนนะคะก็จะเป็นชวนเพื่อนๆเขาเขาก็จะเอาเรื่องนี้ เขากำลังศึกษาเขาบอกเขาขอศึกษาหน่อยที่ก็บอกว่าโอเคงั้นเราเราแลก WeChat กันเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้ที่นำเสนอตัวเว็บไซต์ให้เขาดูแล้วเขาเข้าใจแล้วในระดับหนึ่งแต่เขาบอกว่า this my first time ก็คือมันครั้งแรกของเขาเลยที่เขาเห็นงั้นเนี่ยเขาขอเวลาศึกษาเขาขอกลับไปเมืองจีนพร้อมกับเอาเว็บไซต์เราเนี่ยเข้าไปคุยให้เพื่อนๆเขาฟังแต่ยังไงก็ตามเนี่ยด้วยความว่ามารู้จักกันแล้วน้อยที่สุดเขาก็จะทำเรื่องนี้ให้ในการนำเสนอกับ ใน channel ของเขาในการที่จะเผยแพร่ให้เชอรี่น้อยที่สุดเลยโดยที่ไม่เอาอะไรเลยก็คือเขาก็จะต้องเผยเขาจะไปเผยแพร่ให้กับหนึ่ง tiktoker เพื่อที่จะโปรโมทเรื่องของ ว่าประเทศไทย ตอนนี้ อยู่เครื่องอยู่เชียงใหม่เครื่องบินเสียงดัง <laughs> คืออย่างน้อยที่สุดตอนนี้ที่เขารับปากได้ก็คือว่าเขาจะเอาเว็บไซต์เชอรี่เนี่ยไปคุยนะคะที่เมืองจีนที่คุนหมิงเรื่องว่าโอเคมีรูปแบบของการตรวจพระแล้วก็มีการนำเสนอเรื่องของการนำพระแท้ให้เช่าบูชาผ่านผ่านระบบนะคะแต่เราก็ได้บอกไปแล้วว่าเราไม่ได้ปล่อยพระผ่านอีคอมเมิร์ซซึ่งจริงๆสิ่งที่เขาทำเขาบอกว่าเขาทำ cross border trade ก็คือให้ส่งพระไปทางคือเหมือนแบบการซื้อขายสินค้าแล้วก็ส่งทางไปรษณีย์แต่ เรื่องนี้ไม่สามารถทำแบบนั้นได้ใช่ไหมคะหนึ่งติดข้อจำกัดเรื่องกฎหมายเพราะฉะนั้นไม่สามารถส่งพระผ่านไปรษณีย์หรือผ่าน shipment ปกติได้ แต่เขาสนใจเป็นการส่วนตัว ที่จะที่จะมา develop ต่อหรือมาทำเรื่องนี้ต่อโดยที่อาจจะ ไปเข้าในโหมดที่แบบอาจจะพูดถึง culture นะแล้วก็ให้ทุกคนมาช่วยกันพูดเรื่องนี้นะคะในทีมในเครือข่ายของเขาแล้วก็ทำให้เหมือน educate ว่า ตอนนี้นอกเหนือจากการที่คุณมาเมืองไทยแล้วมาเดินตามแผงคุณสามารถดูออนไลน์ก่อนที่จะมาเมืองไทยได้ซึ่ง solution นี้ทลี่ก็เสนอไปว่าจริงๆจริงๆเขาก็ถามว่าทลี่ติดต่อกับบริษัททัวร์มั่งหรือยังลี่ก็แจ้งไปว่าคือจริงๆแล้วทลี่ติดต่อแต่มันยังไม่เรียบร้อยคือยังไม่สำเร็จเนื่องจากว่าเราใช้วิธีการว่าคือที่มองว่าประเทศไทยโดยเฉพาะที่เชียงใหม่จะมีกรุ๊ปทัวร์จากจีนเยอะใช่ไหมคะเขาค่อนข้างใกล้ชิดเนี่ยแต่ว่าในการประสานงานเนี่ยทีมประสานงานที่เชียงใหม่ที่ยังทำงานนี้ยังไม่สำเร็จก็คือยังอยู่ในช่วงระหว่างคุยเพราะว่าพอคุยบริษัททัวร์จีนที่เมืองไทยทัวร์จีนที่เมืองไทยทำเรื่องส่งไปที่เมืองจีนแล้วตอนนี้อยู่ในระหว่างกระบวนการรอคอยอยู่และแต่ว่าในอีกขาหนึ่งซึ่งเราทำก็คือเราก็ หาเครือข่ายเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะซึ่งตรงนี้เมื่อวานก็คุยกันในเรื่องที่ว่า คนคนจีนมีทัศนคติไงกับพระไทยแล้วก็เรื่องของการที่แบบมีคุณเช่าพระเขาบอกว่าเดิมอ่ะมันเหมือนเป็นแค่ just แบบความรู้สึกว่า รู้สึกว่ามันเป็นพระแท้ มีผู้เชี่ยวชาญมีคนที่แบบโอเคเขาดูพระเป็นหรืออะไรเงี้ยบอกเออนี่คือพระแท้แต่เขามองว่า แต่พอมีระบบเนี้ย ก็ดีนะที่ว่า นอกเหนือที่จากที่ คือจะจะใช้ความรู้สึก ต่อไปจะได้ใช้วิทยาศาสตร์ คือน้องคนที่เราคุยด้วยน้องคนนี้ก็คืออายุสามสิบกว่านะคะสามสิบสี่ เครื่องบินเยอะ ทีนี้ในความโชคดีก็คือว่ามีน้องคนหนึ่งที่เป็น partner กันกับ น้องน้องคนนี้นะคะที่มาคุยเนี่ยเป็นนักเรียนจีนที่บินมาเมืองไทยที่มาเรียนที่เชียงใหม่ มาเรียนภาษาไทยโดยเฉพาะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเหมือน ฉันอธิบายน้องคนจีนด้วยด้วยวิธีการหนึ่งแล้วที่อธิบายน้องคนจีนที่พูดไทยได้ด้วยอีกวิธีการให้เขาเข้าใจซึ่งเขาอ่ะเคยเรียนเมืองไทยเขาเข้าใจมากขึ้นแหละเขาบอกว่า don't worry ฉันกลับไปนะไม่ต้องกังวลเลยกลับไปเดี๋ยวฉันจะไป work เรื่องนี้แล้วกลับมาคุยและจะอัปเดตให้ฟังโดยตลอดแต่ฉันคิดว่าฉันสนใจมากยังไงขอเวลาฉันหน่อยอันนี้คืออัปเดตล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้วันที่หนึ่งกันยาค่ะ